ลุกไปลุกไปบ่ บานมีไอ้ต่อยังหน่อยนะ
มันหนังไปไป
ไม่อยากไปกับคุ้มไปบ่ เออ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเดนเสาดิน
เหยียบ ไดโนเสาร์ดิไดโนเสาร์น้อย เซ็ตมาดิเซ็ตมาดิ เซ็ตมาดิเซ็ต เซ็ตมาดิเออ อ้าวเพื่อ เพื่อสิบกแล้วน้ำเราเหาะอยู่บ่แอวนะเก้ สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องทักทายสบายดียามเช้าเนาะพี่น้องเบิ่งจากการแต่งตัวอากาศยังหนาวคือเก่าเนาะบาดแสลงไผแต่ลมไผแต่มื้อนี้บ่ลมแห้งเนาะพี่น้องเบิ่งสภาพหน้าแสลงบ่เป็นตาเอาพี่น้อง เอฟ ซี เห็น เอฟ ซี สิตื่นเดี๋ยวสิออกไปหน้า ป่าเนาะสิมันจูบป่าอยู่หน้า กเกษตรพู้นล่ะพี่น้องทางที่ว่าเราไปเอาหมกม่วงวานนี้เนาะแต่ว่ามันมีอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งเนาะเราสิไปขี่รถไปกับ พอถ้าอีคิวก่อนเนาะทีมงานเราส่วนหนึ่งสิออกไปนำหลังเนาะเดี๋ยวสิเพิ่นขนเครื่องไปนำหลังเนาะสแลสิไปเฮ็ดคลิปเนาะ สิไปเฮ็ดคลิปก่อนเนาะว่าไปเบิ่งซุเพิ่นจูบกแล้วบ่พี่น้อง <laughs> ทีมงานอีกส่วนหนึ่งสิขนเครื่องไปนำหลังส่วนให้ออกไปก่อนเนาะ ไปพี่น้องไป มาเอาเลย
ไปยังธรรมดาช่วงนี้อีกปุ๊บแกงปุ๊บเรามา
พอแห้งแล้วลงเนาะ เปลี่ยนใจแล้วแล้วมาลงมันสิโตแล้ว เพราะว่าสิบ่ลงยังลงคือเก่า อันนี้อันนี้ก็ไล่เขาแล้วไปให้ มันมันตีบอก
เออหอดหน้าคือเก่าล่ะ
บอก
เออแต่อะไรใครก็ประตูหัวน่ะ
ใช้ประตูหัวซ้อมเทือหมดแล้ว
เออ ส่งหาอยู่ส่งสื่อส่งลงในกลุ่มแล้ว
ส่วนมัน ก็จะลงแบบ
สงสารท่านผู้ชมว่ามาถ้ากันมาพอดีครับว่าฮะ อ๋อคุณมั่นบ่
ไปจะไปจังหวัดบ้าน บ๊ายบาย
มันขายอยู่บ่
มีมันขายอยู่บ้าน ไปแม่มาขับรถไถนะบอก
เสียงบัตรเนี่ย เสียงบัตรเนี่ย
บอกว่ามันขับเป็นอยู่บนรถไถน่ะ
มาตลอด
ล่าสุดมันมีคนขับรถไถ พี่น้อง อ่ะวันนี้สแลจะเป็นซุปเปอร์นะจ๊ะเป็นพออันนี้เป็นไฮมันจุบนเนาะนี่บอลจุบนตากมันเนาะเพราะว่าก็จะปลูกมันอีกครั้งมันเป็นสวนมันก็จะอันทะละลกแล้วเนาะ ไปไป
บ๊ายบายค่ะ ไปเจอกันที่นู่นนะ
ไปก่อนค่ะ ค่ะ ป้าพี่น้องตอนนี้ออกมาหอดหน้าเนี่ยเนาะมาอีกเคียงหลังหนึ่งเพิ่นอยู่พี่เนาะเพราะว่าเพิ่นมีอยู่เทิงที่ผ่านมาน่ะแม่นไฮ่เนาะบ่ที่เพิ่นปลูกมันถ้านี่แม่นทงหน้าเห็นบ่พี่น้องทางหลังน่ะมันมีไฮ่นามีน้ำเดี๋ยวสิมันจูบน้ำอยู่ลุ่มพุ่นแหละสิพามาชมบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะสองมื้อนี้โอ้อากาศหนาวแฮงพี่น้องทั้งลมทั้งหนาวอากาศเย็น จนพอไทยคิวเพิ่น ขับรถไถเนาะมาให้อยู่เทิงให้เอื้อยเนาะซุเพิ่นบ่มีคนขับรถไถว่าซุมจีบิลลี่ลงมาจูบน้องอยู่พี่ก่อนแล้วเนาะนี่เรามากับแนงน้อยด้วยแนงน้อย
จ้า
หนาวไหม
หนาวจ้าหนาวเย็นอ่าถึงไหนแล้วคะ
นี่ปลาหน้าปลาเพิ่นตัวนี้เนาะ
จะมาหอดแล้วบ่
มาจูบอยู่พี่
มาเด้อมาเด้อกินปลากำแหลงเด้อ
ฮะ
อากาศหนาวแฮงพี่น้องวันนี้นะ
เออเลโต
นี่พามาชมบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะทีมงานเฮาส่วนหนึ่งมานำหลังเนาะพี่น้อง
แล้วแล้วบอกบอกบอก มันจะบอกว่าเลโตมาโลดเหรอ
เพราะเพิ่นยังคาเวียกที่เพิ่นว่าออกไปก่อนออกไปนำหลังเพราะว่าพอถ้าอีคิวมันก็สิมาซอยจูบมาซอยปั่นกันพี่น้องสแลกก็เลยสิออกมาออกมานะเพิ่นก่อนเนาะมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อนเนาะน้ำมันก็ยังทันละบกดอกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องพอเฒ่าอีคิวแวขับรถไถมาให้ซุเพิ่นเนาะอยู่ไฮ่บ่มีไผขับเพราะว่าผู้ชายลงมาพี่เบิดเนาะซุมสแลขี่รถผ่านมาทางนั้นเพิ่นก็เลยฮ้องว่าขับรถไถลงให้แหน่สแลก็เลยเป็นคนขับรถจักรมาเนาะ พอเฒ่าอีคิวเพิ่นก็ขับรถไถมานี่พี่เพราะว่าสวนมันซุเพิ่นอยู่เทิงเนาะเนาะซุเพิ่นนอนอยู่เทิงแม่เผามัน หน้าหลังนี้ก็ บ่ได้มีไผมานอนเนาะบางมื้อก็ซุเพิ่นก็มานอนอยู่พี่ โอ้มีสมุนมานำอีก สองสามคนผูกว่า
ไป
ยักก็ เอามันมาน้ำเพชรหนูหินน่ะ
ดูหินมันอยากมาน้ำ
เอามันมาน้ำเพชรหนูหินน่ะ
ดูหินอยากมาน้ำ
ป้าพี่น้องเสียงสวรรค์ห้องแซว
เขาหนา
เออลงไปรูปเลยมา ลงไปลุมเลยบ้า
เออลงไปเลย
ขึ้นน้ำ โอ้ไปเลยมาเดียวเลยนะ ใจเย็น พี่น้อง บ๊อบบี้ แล้วก็เด็กๆจ้า โอ้ทีมงานเขายังมาบ่ครบนะพี่น้องรอถ่ายอีกจังน้อย ใจเย็นได้อย่าพาน้องๆเด้อ อย่าพาน้องๆ
ไอ้มันจอดไอ้มันตกข้างมา
เยอะก็จะพาเด็กน้อยลงไป
นี่นะ โอ้ยอาร์ต
บอกเด็กน้อยอยู่ว่าใครออกก็กลัวคนมาใครออกสนิทเลยญาติงัวเขากินมันก็เจ้า
ไม่แย่แล้วใคร ใครออกได้เดียวยกตอนนี้จอด
เอา ได้ปุ๊บตา พี่น้อง โอ้ยโอ้ย จอนี่ละ ใจเย็นมันจะกินแล้วเขาน้องคุณบอก
โอ้ยเนี่ย
คอยแน่คอยแน่วะ
เนี่ยเนี่ยก็ร้อนอาปะ
เดี๋ยวมันอยากจะเพิ่มมือใหม่
โอ้ยจะไหนลมจะค่ะ
ป้าซ้ำหนาสิแตกพี่น้องเอาลมลมหนาวหนาว เพื่อสิบ่ ไปเบิ่งดู เนี่ยนะอยู่วันนี้ติ คือมีหลายน้องแท้แหละ ไปพี่น้องไป แถวนี้แถวนี้ก็จะเฮ็ดหน้าแทรกก็ได้พี่น้องเพราะว่าน้ำมันอ่างตลอดแต่ก็จะมาเฮ็ด หน้าปีอันน้ำท่วม น้ำหน้า น้ำหน้าให้ใหญ่หลายๆ เออมีสมุนหลายเด็กๆหลายเด้อพี่น้องมาเนี่ย เมื่อก่อนก็สิเริ่มเป็นหวัดเด้อพี่น้องลมเป่าดังแล้ว ไป ไปชมบรรยากาศ วนไปทางเทิงจ้า เด็กๆ โอ้ลมเนาะพี่น้อง ลมแท้ลมว่ะ ลมแต่บ่ได้โคกก็จะว่า โอ้โห น้ำยังไม่ร้ายนะบ๊อบเอ้ย บ่จักกันกดตอนกันท่านละจู น้ำยังไม่ร้ายนะ ปลา วิลลี่ท่านออกมาวะ มาหน่อย ลมเด้อพี่น้องลมเด้อบ่ได้ยินเสียงสไลด์เว้ากัน มาหาแหน่งน้องอดีกว่า
มาหอดแล้วว่าเป่งมาเป่งมามันจ้ะแล้วแถวน้ำมันสิมาเป่ง
น่ะทั้งล้างเลยสิ
น้ำทั้งล่างเอาไว้ละ
อาบไหม
ช่วงนี้เพิ่นว่าอาบท่านใดท่านใดฮอดสิบสองโมงว่าซั่น
อาบตอนนี้แต่ว่ามันจังขาว
เพิ่นว่าอาบตอนสิบสองโมงผิวมันจะเนียน
อาบตอนนี้แห้งเนียนใสกิ๊ก
ขึ้นมาว่าแต่คือพญาอยู่สิจังไดล่ะบะ
ข้างเฮียซบแหล่ซบอินพอแห้งได้แล้วพากันซิกเอากันน่ะ
แทงแล้วแล้วว่าแต่คือพญาอยู่เสียได้จะยังเอาซาบัด
นั่นหนาวนะพี่น้อง
ในยางไก่ดูนะ เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวเถอะ
เดี๋ยวศูนย์ขึ้นมาไม่คือศูนย์อะไรนะ
สุกน้องน้องได้บ่ สุกน้องน้องสุกพออีคิวน้องน้อง
หนาวนะใช่ขนาดมันก็หนาวด้วยนี่
อ่ะสิน้ำยังไปซะเสียกันอย่างสองสามตัวนะ
เฮ้ยนี่ ฮะไปหนาว
เออ
เอาละหมวกเขาจะใส่หลับ
อ่ะ
ไปเอาหมวกใน เอฟ ซี ทั้งหลาย
นี่ไปใกล้ดอกย่างขึ้นไปทางเพียงเลยสิแล้ว
ย่างขึ้นไปเทิงหา เอฟ ซี ทั้งหลาย
มันในเด็กๆ
เด้อเลยจ้ะ
จัดเป็นทีมเตะบานในทีมหนึ่ง อืม ว่าว่าสิไปเบิ่งซาซีขุดก่อน
เดี๋ยวเสียถือมา
เขาขุดอะไรอันได้เสียงสื่อน้ำซุปยากองอุ้ยเขียดบะ
เออเห็นเห็นบัดจะพูดอ่ะ
อุ้ยเขียดบะ
พูดกบ
ใช่
นี่แหละเห็นอยู่บอกกี่กี่มันกับบอกกี่มันจะมันลงถิ่นเสียแหละ
ต้องถิ่มกบนะ
เออ
ตัว <laughs> นะตัว
พูดเนี่ยฮะแต่จะมันจีบลงไปจีบเสียเลย
มันยังล่ะ
อืมอะไรจ้ะ
ผู้เขียด
เหยียดหูกู
หามึงดูซะเสียจะว่ามันติดดอกออกมาจากจะเขียด
ยงกันกูตัวไหนกันเบิดตั้งใจเนาะ
น้ำกัน อยู่น้ำกัน
เลย จีบน้ำจะว่าหูกูบ่ยากว่ะ
มัน
แล้วยานนี่แหละเจ้า
มันบ่ลงคุ้มบ่ หน้าหนาวเนี่ย
แถวนี้แหละ
โอ้ยมันอยู่ละละ มาน้ำลัง หมกบ้านมาสิมาปานขั้นซอยโตเลยออกมาน้ำมันไป
โจบอกว่ามาอะไรเนี่ย
กะว่าสิสวนเข้ามาเก่าหมู่ผลมันหนาวเลย หมกบ้านว่าเพชรสิออกไปสวน ว่าว่าเพชรสิไปสวยแถมมันมา มันได้ซุปไอ้บอยมาแล้วก็หมกปั๊ม เอ้ บอยมันอันนั้น ซื้ออันนั้นมาจะวันซื้อมาหรือบ่น้ำก่อน จ้าคือมิดแถวซะเสีย
เลยคุณเดียวจะเลยขึ้นเหนียวกิน
ใช่ ปกติ เอ้า โน่ซะเสียเขียดมาจ้ะ
ว่าน้ำเหนียมเรียนตัวนี้
เพียง
ฮะ
ใช่
นี่
มันเพีย
โอ้
ก็ ไปละ
พี่โก
ไปเลย
เด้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 
เสด็จ ไล่ ไล่ แดงน้อย แดงน้อยแดงน้อย
โก
เก่งเว้ยเหยียบอัพก็ได้
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเดนุเสาร์ดิน
ไดโนเสาร์ดิไดโนเสาร์น้อย
เดรุเสา
เอาไหม
เอาไหม เซตก่อนนี่เซตก่อนนี่ เซตก่อนนี่เซต เซตมานี่เออเอาแม่เอาแม่ตีกับผู้ใหญ่บ่เนาะ เฮ็ดมานี่ หนึ่งหน่อยเอ้ย
หนูมีหูไหม
หนูมีหู ใส่ควยมันซื่อๆบ่
เพิ่นเขา
เอามันเข้าไป
ไป
ไปได้ไหม
ไหน
ไปได้ไหม
นี่
มันเข้าอะไรเข้าอะไรนึงเนาะ
นี่นี่ซัมนี่ นี่ซัมนี่
บดสุดขนาดว่าเจ้าหูมันน่ะ นะ เพีย ผู้ใหญ่ตัวเด็กหน่อยเด้อมันดูว่าหูมานำแล้วพี่น้อง เออ ตัวเลี้ย โอ้ย ตัวเด็กหน่อยตัวเด็กหน่อยเดี๋ยวนะเขาเล่นอยู่ เดี๋ยวมาสิมาเบิ่ง ยายกองเพิ่นขุดกบเนาะพี่น้อง เขียนกบ ค่าครูมีไงป๊อก แต่แต่ใดป๊อก อู้แข็งๆน่ะ เจ้าว่ากบบ่จังยังกบ แข็งกระโดดอะ เอ้าสู่เขาคนละข้าง ยังน้อยจะคือว่ามาหาเฮ็ดหน้าแสงอยู่พี่
ฮะ
จะคือว่าหาเฮ็ดหน้าแสงอยู่พี่
เขาไม่ใช่ที่ของเราเขาอาจจะไม่ให้เราทำนะ
แต่เขาไม่ได้ทำนะขอทำกับเขา
อืมแต่เขาอาจจะไม่ให้เรานะ มันไม่ใช่ที่ของเรานะ
มันเป็นที่ของเขา
ค่ะที่ของเขาแต่เขาให้ทำแล้วก็
ไปหาแม่
ทำ
เอาไม่เอา
มันเด้อ
อะไรนะ
หาคุกกบ
หาไม่แย่
ไปแบบไปหามาเยียน
หาไม่แย่สินอกบาท
โอ้ยอย่ากองตัว
ใช่
เตรียมครบเตรียม เตรียมนะหน่อยนะ เตรียม เตรียมครบเตรียมครบ
พ่อแม่มีจักยางเขา
ใช่มันสิเป็นกบลังอ่อนหรือกบลังแข็ง
ถ้าแท้ของเรายังไม่รู้เดียวกัน
นี่ถ้าเบิ่งยักษ์กล่องนี่นะเด็กหน่อยก็ยังมาลุ้นนั่น
โอ้หาเสียคูณแม่แท้
อ่ะ
เลิกก็ได้
ทาคูบหนึ่งหน่อย ฮะ เขียดมาลงคุ้มบ่เชื่อต่อ เห็นมีเขียดเพียพี่น้อง
ปู
กระปูบ่ยายกอง กระปูยายกองเพิ่นวะ นี่ทีมงานเขาออกมาแล้วผู้อยู่เทิง ก็มี บัดน้องบัดดูอันน้องบกพี่น้องจังไปเบิ่งเดี๋ยวรอรอเบิ่งสองเถาชวนคุดก่อน ตัวสีได้อีบ่ ได้ขีดตัวแล้ว มันคือมีจิรีแถววะ มันบ่มีเขียดว่ะ
หัวยายอยู่ได้มีกิรีได้แหละ
อ่ะ อ่ะ เป็นตามีเนาะ จกคุ้มได้คือบ่เห็นเขียดว่ะ
กิรีได้
จ้าห้อยนี่ใส่ยังกอง
แต่ที่ได้ก็ปูแม่
หอยจะไปคุด
ไปคุดบ่
ซักซักนี้
อันนี้ผู้ทีมงานเฮาอยู่ข้างหัวโซนหนึ่ง เป็นตามีว่ะ
งาน อีด่างท่านมาบ่อีด่าง หัวมันท่านมา
มีจิรีเว้ย
นั่นเลย
บ่ท้อหน้าประคองเฮาสัมปจักยังกอง
ทางบ่ทองหน้าเพชรโอ้ยมาทำไมแย่นั่น
ทางผู้ยังว่ากบร้ายเนาะ
พี่
ซื้อเพิ่นน่ะยังบ่ยอม
ส่วนไปเขากองน้ำจะแหล แม่งองแงงกับมาคนน่ะ
แม่งงแงบ่เนี่ย
แล้วแม่งองแงง แม่งองแงงมาหาป่าเขา
นี่แล้วอ่ะอ้าวจะว่ายังบ่ยอมอยู่คูดหักไม่ได้ เอาก็เมื่อยแล้วไปนำก็บ่ได้
ได้เฮียงระบบคลิปเฮานี่
ยัง
เด้ เอาก็ได้เวียกนี่แล้วเนี่ย
กำลัง
ทีมงานเฮาพงเทพจ้า
งานนักเลยว่าพาไปยามมามันเนาะ
วันที่ เล่นเลยเกงุบเลยตอนน่ะ ซ้ำนี่นึงมันสีหน้าเพียง
ฮะ
หมดเลย ปะบอกอยู่ว่าส่วนบ๊อบมาเก้าโมงสิบโมงพี่สิไปสวยแท้เพิ่นว่า
เดี๋ยวจ้ะ
มันบอกว่าแปดโมงบอกจะบอกมันน่ะ เนาะนางน้อย
จ้า
ถ้าหนาสิมาตอนมันบกเนาะ
อืม ถ้ากลับไปเริ่มถ้ากลับไปรีเทิร์นใหม่ดีไหม
ปะงูคือเมื่อเฮือนใหม่แล้วจังมาใหม่บ่
ไป อืม
เอตีมาใหม่
ส่งดอกแม่เออแหละ
ล่าสุดสปอร์ตถือทั้งสวิงทั้งขู่
ขึ้นนั่งสวนอีติมเนี่ยมันว่ามีอยู่
ทั้งของ
เออ
น้องก็ระบกจับถือทั้งขู่ทั้งของทั้งสวิงนะ
แย่แม่ ไปอีนี่ลูก
เขาเจนันออกอะเขาทั้งสวนอีติมนั่นสิมีค่ะหมดแดง
ลุกไป ลุกแม่ลุกแม่ผู้ชายบอกให้
รู้ไหม
ทั้งนี้นะเขาไปรอแล้วก็ซ้ายน่ะบ่มี
ลุกไปลุกไปลุกไป
เอามาละไว้ เอาไว้นะ
ลุกไปลุกไปบ่ บาน มีแล้วต่อยังหน่อยนะ
กระดักกระโดดเลย ขนาดบุญไป
เล็กหน่อยใส่สิขาดแล้ว
ไป ถ้ามันหนาไปไงมันไป บอกก็ไม่หลับไป
ไม่อยากไปกับคุ้มไปบ่ ใส่สิขาดแล้วเด็กนะ อ้าวเพื่อ เพื่อสิบกแล้วน้ำเราหอดอยู่บ่แอวนะเก้ หอดบ่นั่นเนี่ย
ฮอดบ่วะคือแนววิจิตรละ
ว่าทางนี้นะ
เที่ยวกดต่อ
แถวนี้มันไหวเลิกอันนี้มันมันเป็นแบบเป็นรอกเป็นเบิก
ได้อีบ่เขียนน่ะ
บ่เขียดหน่อยพอเขียดนะกบ หาคุณกบ
กินมาเบิดได้ตัวใหญ่ต้ม
เออก็บ่ใหญ่ดอกซ้ำๆนี่ก็กบ ตกน้ำมากินไล่มาท่านคุดมาแล้วนะ
น้องตะเทิงได้สังเกตเคยจูบอยู่ ตะจูบแล้ว อืม ปล่อยอยู่ป่าน้องตะเทิง
ใช่ไหมบ๊อบอ่ะ
อ่า อยู่ท้ามันออกไปจังโมงส่วนเพิ่นมาสิบโมงนะออกมาแปดโมงนะเพิ่นว่าแล้วสิสวยโพดไปนะปะอันซอยเขา เป็นได้บัดนี้ออกมาก็ยืนทาว่าอยู่ให้กี้เทศบ่เดียวมันก่อนนะบอกนั่น
ไปได้
คุดบังดูค่ะ ภาษาแล้วว่าเราหาอยู่นะหันแล้วว่ามันมีอยู่หูนึงแล้ววะ
หาแล้ว
เราหาบ่เห็น
ว่าคือ
ขี้ดินทมมาจ้ะ
กูก็ลืมแล้ว
ภาษาหาก็บ่เห็น
ให้ปั๊ม เขาซีวันวะเสีย เติมเงินให้ ซีวันซีวัน
เติมเน็ต เติมเน็ตใช่ไหม โอ้เผื่อสิบกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เพื่อสิบกจ้าเราถาเป็นเท่าใดชั่วโมง สแลสิได้จบคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปพอกันคลิปต่อไปเนาะพี่น้องบัดมันบกแล้วก็น้อยสแลสิมาถ่ายอีกเทื่อค่ะเห็นตอนสิเพิ่นเก็บปูเก็บปลาเนาะ มันยังทันระบบ <laughs> เฮายังรอถ่าสิบเอ็ดโมงผมจักสิบโมงผมจักสิบกนะกี้เอ้ย นี่เนาะน้ำยังล้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันบกแต่สแลสิ มาถ่ายคลิปอีกให้เบิ่งอีกเทื่อเนาะถ้าชมคลิปต่อไปเนาะพี่น้องคลิปตอนเก็บปลากันเนาะสำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้กันเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดี